เอ็นดูมิสแกรนด์ภูเก็ตอแมนดาเจนเซ่นค่ะยังถึงกับร้องกรี๊ดนะคะเมื่อเจอลิซ่าค่ะเธอขึ้นปกนิตยสารให้กับ ELLE เกาหลีนะคะแถมเดือนนี้ค่ะมีมาแบบแพ็คคู่ด้วยนะคะแล้วบลิงอย่างเราเนี่ยจะเลือกอะไรได้ล่ะคะแหมมาแบบ2แบบนี้ค่ะคงจะต้องจัดไปเลยนะคะล่าสุดค่ะเห็นทั้งน้องลิซ่าและก็โรเซ่ค่ะต่างตบเท้ากันไปขึ้นปกนิตยสารกันอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมมองแวบแรกค่ะนึกว่าแฝดนะคะเพราะว่ามาในลุคผมยาวบลอนด์สีทองแบบนี้นะคะลิซ่าค่ะเธอไปขึ้นปกให้กับ ELLE เกาหลีค่ะที่ปกนี้ก็ต้องบอกว่าดีๆนะคะแถม ELLE ค่ะยังมีการเล่นลูกเล่นนะคะซ่อนคำด้วยเหมือนกันนะคะโดยเขาค่ะมีการตัดเอาตัว L ออกไปนะคะแล้วให้ลิซ่าค่ะมายืนแทนที่ค่ะปกติคำว่า L เนี่ยจะต้องมีตัว L 2 ตัวใช่ไหมคะแต่ว่าคราวนี้ค่ะมีลิซ่าแล้วเนี่ยก็เหลือ L แค่ตัวเดียวก็พอนะคะแม่สาวผมบลอนด์ทองหุ่นแซ่บมากจริงๆค่ะแต่นั่นแหละค่ะดูเหมือนว่านะคะเธอค่ะจะแพ้ให้กับกุหลาบโรเซ่นะคะแอดก็ล้อเล่นนะคะเห็นเธอค่ะถือดอกกุหลาบนะคะถ่ายแบบด้วยค่ะคุณผู้ชมส่วนทางด้านโรเซ่นั้นนะคะเธอค่ะก็ไปขึ้นปกให้กับนิตยสาร Bazaar ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแถมยังทำเก๋ค่ะฝั่งนั้นถือมาดอกเดียวนะคะโรเซ่ค่ะจัดคืนไปให้นะแบบทั้งกำใหญ่ๆแบบนี้กันไปเลยค่ะภาพนี้ค่ะก็สวยดีนะคะโรเซ่ค่ะหุ่นแซ่บมากๆนะคะก็แม่ค้านะคะคนนึงค่ะไปขึ้นปก ELLE นะคะเกาหลีค่ะส่วนอีกคนค่ะก็ไปขึ้นปก Bazaar ด้วยเช่นเดียวกันนะคะส่วนทางด้านเจนนี่ค่ะเห็นมีคนเนี่ยพบเจอกับเธอด้วยนะคะว่ากำลังเดินเล่นชิลๆอยู่ใน LA ค่ะท่าทางนะคะคงจะอีกหลายวันค่ะกว่าจะกลับนะคะเพราะว่าเห็นทีมสตาฟเนี่ยก็ยังคงโพสต์รูปภาพนะพักผ่อนอยู่ที่นั่นอยู่เลยนะคะแอดก็เอาข่าวมาอัปเดตมาฝากนะคะใครค่ะอยากได้เล่มไหนนะก็เตรียมไปจัดได้เลยนะคะพอทั้ง ELLE แล้วก็ Bazaar ค่ะก็จะเป็นปกที่จะออกจำหน่ายเนาะในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นั่นเองค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า